ฉันสอนให้เล่นก็ได้นะจ๊ะ ว่าแต่ แกป้าเล็กพี่ต้น มีเงินคนละสองหมื่นไหมละจ๊ะ ถ้าไม่มีอ่ะก็เล่นไม่ได้
สองหมื่นหรอ สองหมื่นอะ ป้ามีอยู่หรอก แต่ มันจะได้จริงเหรอกวาง
นี่ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ ที่แกแต่งตัวเนี่ยทั้งหมดที่ตัวแกเนี่ย ของแท้จริงเหรอ
กาแฟได้แล้วจ้าหนูแป๊ก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อุ้ย
ปาด ปาดปาดปาดไอ้กวาง นี่เอ็งทำไมสวยหรูดูแพงขนาดนี้อะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ดูดีจังเลยนะกวาง นี่แกหายไปเดือนเดียวเนี่ยแกดูดีได้ขนาดนี้เลยเหรอ
น้องกวาง โอ้โหสสวยเช้งกันได้เลยนะเนี่ย แหมถึงว่าพี่ต้นน่ะโทรหาไม่รู้กี่ครั้งไม่ยอมรับสาย แอบไปทำสวยมานี่เองอืม อืม
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย
อุ๊ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ ป้าเล็ก พี่ต้น แป๊กเพื่อนรักอยากรู้ไหมล่ะว่าฉันไม่ทำอะไรมาจนถึงเป็นแบบนี้ได้
อยากรู้สิแกบอกฉันบ้างสิว่าทำยังไงถึงได้เป็นแบบแก
ง่ายๆเลยนะแกแค่มีเงินสองหมื่น ลงทุนเท่านั้นนะแกได้เงินสามแสนคืนมาภายในไม่กี่วันเองแก
เฮ้ยนี่ จริงเหรอกวาง กวางไม่ได้โม้ป้านะ
จริงสิจ้ะป้า ฉันอะไม่ได้โม้ ป้าเลยจ้า นี่ป้ารู้ไหม แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สามารถทำให้เรารวยได้เลยนะป้า อะ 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 ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นดูนี่
โอ้ โห
โอ้
ฉันสอนให้เล่นก็ได้นะจ๊ะ ว่าแต่ แก ป้าเล็ก พี่ต้น มีเงินคนละสองหมื่นไหมละจ๊ะ ถ้าไม่มีอ่ะ ก็เล่นไม่ได้
สองหมื่นเหรอ สองหมื่นอะ ป้ามีอยู่หรอก แต่ มันจะได้จริงเหรอกวาง
นี่ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ ที่แกแต่งตัวเนี่ย ทั้งหมดที่ตัวแกเนี่ย ของแท้จริงเหรอ
เน่ ของแท้สิยะ ถ้าแกไม่รู้จักลงทุนแบบฉันอะ แกก็ไม่มีแบบฉันหรอกเยีย
เอ้ยสองหมื่น เอา ป้าเอาด้วยเป็นไงเป็นกัน พี่ต้นว่าไง
อืม เอาด้วยเอาเอาก็เอา
ส่วนฉัน ก็อยากอยู่นะ แต่ถ้าให้เอาเงินสองหมื่นมาลงอ่ะ ฉันขอผ่านก่อนดีกว่า
เฮ้ยแป๊บ
ก็ตามใจแกก็แล้วกัน ถ้าแกพลาดโอกาสนี้ไปอ่ะ แกจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะแป๊ก งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะป้าเล็ก พี่ต้น
โอ้ โอ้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 โห
อุ้ยมันเป็นลมเบ้าหมูเปล่าเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เออ
เขาน่าจะไม่ดีนะพี่ต้น
สวยสะดุด <laughs> ไปซะละ
นี่ พี่ต้นเราลงทุนสองหมื่น ได้ตั้งสามแสน
อืม
โอ้ย อุ้ยฉันได้เปลี่ยนร้านกาแฟใหม่แล้วอุ้ย
อืมนั่นสินะ
เงินสองหมื่น
ลงทุนแค่สองหมื่น ได้สามแสนใช่ไหม โอ้ยมา เอาก็เอา
มันจะได้เงินง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่น่าเลย
อ่าพี่ต้นกาแฟ โอ้ย โอ้ยไม่น่าเลยเสียดายจังเงินตั้งสองหมื่น เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไงกันดีอะเนี่ย
เป็นไงบ้างจ๊ะ ป้าเล็กพี่ต้น รวยกันไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
นี่นางแป๊ก แกไม่ต้องมาแกล้งหลอกถามฉันเลยนะ
ฉันสองคนเนี่ย พยายามโทรหาไอ้กวางเป็นพันครั้งแล้วนะไม่ยอมรับสายเลยเนี่ย
รู้ไหมทำไมไม่รับสาย ก็ป้าเล็กกับพี่ต้นโดนมันหลอกแล้วไง ตอนนี้ไปแจ้งความกันยังล่ะ
โอ้ยฉันแจ้งความไปแล้วอะไม่รู้ว่าตำรวจจะจับมันได้หรือเปล่า
ทีหลังนะป้าพวกป้าก็อย่าเชื่อใครง่ายๆสิ มันไม่มีใครหรอกที่มันรวยทางลัดกันนะคนเรามันก็ต้องทำมาหากินกันทั้งนั้นใครมันจะเอาเงินมาให้ง่ายๆฟรีๆป้าลองคิดสิ
เออฉันรู้แล้ว ต่อไปเนี่ยฉันก็คงไม่เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้วแหละ เฮ้ย
อีกวางนะอีกวางอีคนรวยจอมปลอม ฉันสาธุแช่งให้มันตกนรกหมกไหมให้ตำรวจจับมันไวๆเลย เฮ้ย
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันจะช่วยป้าเล็กกับพี่ต้นหายกวางอีกแรงนึง แต่ครั้งหน้าพวกป้าก็อย่าไปเชื่อใครง่ายๆอีกนะไม่ใช่ว่าเห็นใครเขาแต่งตัวสวยๆใส่เครื่องประดับ ของพวกนี้ก็ใช่ว่าเขาจะใส่ของแท้นะป้าเชื่อฉันเถอะทำมาหากินสุจริตอ่ะมันดีที่สุดแล้ว
หมดกันเงินตั้งสองหมื่น เฮ้ย กว่าจะเก็บได้มาตั้งนาน ไม่น่าโลภกันเลยนะเรา
ชีวิตทั้งชีวิตมีแค่สองหมื่นด้วย หมด จบกัน โอ้ เฮ้ยโอ้ยเอาเอาเอา
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ถอยหลังไปแล้วเขาปล่อยมึงก็เฮ้ยถอยไปตรงนั้นเลย
เอาเหรอ
ถอยไปดิถอยไปดิ
เอาเหรอ
อยู่ตรงนั้นให้มันอยู่นั้นเออ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วจ๊ะ พวกป้า อะไรวะ
เนี่ย
ป้าเล็กเออมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ป้าเล็ก
ป้าเล็ก
ต้น
เอ๊ะ ไม่เชื่อจะนะสิ เอ๊ะไม่เชื่อสิ เชื่อปะเชื่อปะ เอ๊ะไม่เชื่อ
เอาใหม่
ไม่ได้เลย งั้นป้าดูนี่ ดูอะไร
เอา
ถูกปะ
นี่
ขอโทษขอโทษ
เอ๊ะเอ๊ะไม่เชื่อใช่ไหม
โอ้
เฮ้ย
เชื่อป้าได้นะ
นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้แล้วพูดเลยกล้อง
ป้าอยากลอง
อ่า
ฉันเชื่อ